พออาฬวกยักษ์กลับมาเจอพระพุทธเจ้าก็เริ่มขับไล่พระพุทธเจ้าเลย ทั้งเสกพายุใส่ เสกฝนใส่เสกพายุหินใส่พายุหินนี่คือนึกภาพเป็นก้อนหินมหาศาลเนี่ยให้พุ่งใส่พระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าไม่เป็นอะไรเลยเรียกว่าจะเป็นก้อนหินก้อนกรวดจะเป็นอาวุธใดๆเมื่อพุ่งถึงพระพุทธเจ้าจะกลายเป็นดอกไม้พวงมาลัยแล้วก็ร่วงลงแทบพระบาททั้งหมด ซึ่งในเมื่ออาฬวกยักษ์ ทำทุกวิธีแล้วก็ไม่สามารถฆ่าพระพุทธเจ้าได้
แต่ก็ยังไม่หยุดเลยใช้วิธีอื่น
ก็คืออาวุธสังหารขั้นรุนแรงเป็นอาวุธที่ดีที่สุดที่อาฬวกยักษ์มีเรียกว่าทุสาวุธ
ทุสาวุธเป็นลักษณะแบบไหน
ทุสาวุธลักษณะเป็นผ้า
ฮะ เป็นผ้าเหรอ ตอนแรกเรานึกว่าจะเป็นแบบพวกเป็นค้อนเป็นขวานหรือเป็นอาวุธอะไรที่ดูแบบหนักๆ
เป็นผ้าที่ไม่ธรรมดา คือผ้าผืนนี้เรียกว่าทุสาวุธละกันให้ดูน่ากลัวหน่อยเขาบอกผ้าแล้วแบบ ไอ้มันยังไงวะ ทุสาวุธอันนี้ถ้า โยนไปบนอากาศ จะทำให้ฟ้าฝนแล้งเป็นเวลาสิบสองปี โยนลงพื้นดินเนี่ยต้นไม้พืชพันธุ์จะลุกไหม้เป็นเวลาสิบสองปี ถ้าโยนลงมหาสมุทรเนี่ยมหาสมุทรก็จะแห้งขอดเหลือแต่ก้อนหินเลยแล้วถ้าทิ้งลงบนภูเขาล่ะเปรียบเทียบง่ายๆเลยว่าแม้แต่ภูเขาสิเนรุมาซึ่งเป็นภูเขาใหญ่ในตำนานเนี่ยก็จะระเบิดกระจุยเป็นผุยผงเลยอาฬวกยักษ์เนี่ยก็ปล่อยทุสาวุธไปในอากาศจะให้พุ่งไปทำร้ายพระพุทธเจ้า แต่ทุสาวุธที่บอกว่าทรงอำนาจบารมีเหลือเกินน่ะ กลายเป็นผ้าผืนธรรมดาลงไปวางแทบพระบาทเหมือนผ้าเช็ดเท้าของพระพุทธเจ้าเท่านั้นเอง